สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิมานำเสนอเรื่องแดดค่ะพี่น้อง <laughs> มักแดดหลายค่ะ ปกตินี่นับสิบ่ออกจากบ้านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่านับเป็นคนขี้หนาว ออกจากบ้านก็มีสองสามชุด นี่ขนาดมีแดด มีแดด แต่ว่าบ้านเพิ่นมีแดดมีลมนะคะเนาะ คันคนบ่ขี้หนาวก็สิฮ้อนอยู่ แต่ว่ากรณีของนับ นับบ่ฮ้อนค่ะ นับมักหลาย นับก็ออกมาฟิงแดดเนาะ บัดทีนี้กลายเป็นอยู่ในบ้านมันสิเป็นเย็นๆ ถ้าช่วงหน้าหนาวในบ้านนี่สิอุ่นค่ะ เพราะว่าตอนนี้ในบ้านแฟนลาวปิดฮีตเตอร์ ลาวฮ้อน ลาวปิดฮีตเตอร์เนาะค่ะเนาะ นับก็เลยหนาวในบ้าน แต่ว่าอยู่ข้างนอกบ้านนะคะ มันมีแดดค่ะ นับมักหลาย นับก็เลยออกมายืนตากแดด มาย่างตากแดดเนาะค่ะเนาะ พู้นป่าที่นับบอกว่านับอยากเข้าไปเบิ่ง อยากไปเก็บเห็ดหาเห็ด ที่ลาวบอกว่าอันตรายอย่าเข้าไปเด้อนั่นน่ะ นั่นน่ะ ป่าอยู่ใกล้ๆบ้านหนึ่งเด้อค่ะเนี่ย เนี่ย บ้านอยู่เนี่ยค่ะ บ้านอยู่เนี่ย ย่างข้ามไปก็ฮอดแล้วเนี่ย แต่ว่ามื้อหลังมื้อใดว่างๆสิลอยไปเบิ่งอยู่ค่ะ มักแดดค่ะ นับก็เลยมาย่าง ออกมาย่างเล่น ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ อันนี้วนขึ้นไป อันนี้เป็นหอพักที่นับอยู่เนาะค่ะเนาะ ที่นับอยู่ มันเป็นหอพักเด็กน้อยนักเรียน มันเป็นโรงเรียนประจำเนาะค่ะเนาะ เป็นโรงเรียนประจำ ก็สิมีครูอยู่แบบว่าแต่ละหอสิมีครูประมาณสามคนเนี่ยแหละค่ะ อยู่กับเด็กน้อยเนาะ สิเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นบริเวณ เป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย ย่างลงไปข้างล่างหั้นก็สิเป็นเหวค่ะ เป็นเหว นับออกมาย่าง นับมักแดด <laughs> ออกมาตากแดด เบิ่งอันตรงนี้มันสิมีอันดอกอีหยังน้อยๆขาวๆเนี่ย ดอกน้อยๆขาวๆเนี่ย งามๆค่ะ นี่ๆๆ ตรงนี้จั่งแม่นหลาย เออ งามดีค่ะ ต้นอีหยังบ่เนี่ยค่ะเนี่ย แล้วก็คันย่างขึ้นไปหม่องหั้นสิเป็นแบบว่า มองลงไปสิเป็นเหวเลยค่ะเนี่ย มองลงไปนะ สิย่างลงไป โอ้ เข้ามาในฮ่มก็ลมเย็นๆ ถึงสิมีแดด แต่ว่าก็สิ อันนี้คล้ายๆกับว่าโรงเรียนเพิ่นสิอยู่ในประมาณ อยู่เทิงเหวน้อยๆแหมค่ะ เป็นเนินเป็นเหว แต่เหวบ่สูง นี่ค่ะ เหลียวลงไปข้างล่างนั่นเป็นต่ำกว่านี้ เป็นเหว เป็นข้างล่างเด้อค่ะ มีธารน้ำมีหยังอยู่หั่น อันนี้ขึ้นไป อันนี้บ้านที่อยู่เทิงโน้นแหน่จักหน่อย เป็นขึ้นสูงนี่ค่ะ เป็นบริเวณนี่ค่ะ ก็เลยสะออนแดดค่ะ ก็เลยมาถ่ายแดดให้เบิ่งค่ะ เพราะว่า <laughs> นับมักแดด คลิปนี้ก็เดี๋ยว คันซั่นกะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็เจอกันอีกคลิปหน้านะคะ อย่างที่นับบอกอะค่ะ นับสิพยายามมาเรื่อยๆ มาดุๆค่ะ ตอนเนี้ยค่อนข้างที่จะว่างแล้วค่ะ งานก็บ่ทันได้เฮ็ดอะค่ะ <laughs> งานก็บ่ทันได้เฮ็ด กำลังหาอยู่ค่ะ กำลังหาอยู่ นี่ค่ะ โอ้ย แดดมากคักหลายนี่มาอีกแล้วค่ะ บดได้บ่พอคราวเดียวกลับมาค่ะ แดดดีคัก คันซั้นกะคลิปนี้กะสวัสดีนะเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ่ได้ลงคลิปโดน บ่ได้ถ่ายคลิปโดน ก็เว้าขาดๆ หายๆ เนาะค่ะเนาะ <laughs>